ทิฏฐิวัตพังอสันตังทิฏฐิวัตพังมาโควิทาสีมาโคมังกัวโหสีเอวันตังปุสิสันติสันติเตเอวรูปาอาปาทาจุทังปุริโสเส
อามังเต
ปุสิโสเสโตสิมาตาปิตุหิ
อามังเต
ปริปุณวิสติวโสสิ
อามังเต
ปริปุณเตปตจิวรัง
อามัง
โมสิ
อหังมันเตกันตะวีโรนามะ
กินนาโมสิ
อหังภันเตปิยวัณโณนามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปชายโยเมภันเตยสมาเยมะวังโสนามะ
สุนาโตเมภันเตสังโฆ ปัญญาติโกจาคันตวิโรจาปิยวันโนจาติโกจาคันตวิโรจาปิยวันโนจาอาคาชโยอาคาจตา
สังฆังภันเตอุปสัมปทายาจามะอุลุสโนภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะทุติยัมปิภันเตสังฆังอุปสัมปทายาจามะอุลุสโนภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะตติยัมปิภันเตสังฆังอุปสัมปทายาจามะอุลุสโนภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
สมตาเขมวังเสนะปัจจายเยนะภาวติสังฆสะตัสมาตุนหิ เอวะเอตังธารยามิ
สาธุ เอาคุกเข่าขึ้น
สุนาโตเมพันเตสังโฆ มหาวิโรจะอธิปัญโยจะปัญญัญจะอนุสาเสยัง สุนาเสมหาวีระสุนาเสอธิปัญญาอยันเตสัจจกโรภูตกโรยังชาตังตังสังกมเจปุสันเตสันตังอธิติวัตพังอสันตังอธิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังโกโหสิเอวันตังปุสิสันติสันติเตเอวรูปาอาปาทานุทัง อนุญญาโตอัน
อามะภันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณวิสติวโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณณเตปตจิวรัง
อามะภันเต
ยินนาโมสิ
อามะ อหังภันเต อหังภันเตมหาเวโก นามะ
ยินนาโมสิ
อหังภันเต อธิปัญโยนามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุจาโยเมภันเตอายัสมาเขมวังโสนามะ
อุปชาโยเมอุปชาโยเมภันเต อายสมา เขมวังโส นามะ
นามะ
อุปัชฌาโยเม
อุปชาโยเมภันเต อายสมา เขมวังโสนามะ
อุปัชฌาโยเม
อุปชาโยเม
ภันเตอายสมา
ภันเตอายสมา
เขมวังโส
เขมวังโส
นามะ
นามะ
สุนาโต เมภันเตสังโฆ อายัญจะมหาวิโรอายัญจะอธิปัญโย อายสมโตเขมวังสสะอุสัมปทาเปกาปริสุทธาอันตร
โยมเอาปัจจัย
ได้ ร่วมกัน ระหว่างนั่งตามลำดับว่า ให้แก่เราและลูก เอานั่งลงที่ลงกลางกลาง เมื่อเสร็จสิ้นการ อุปสมบทแล้วให้บอกอนุส แก่พระนวกะหรือว่าแก่พระที่บวชใหม่ เอาอาสนะนี้ขยับออก เลื่อนมาไม่ต้องเบียดนะ อนุศาสน์แปลว่าสิ่งที่เราจะต้องศึกษาในเบื้องต้น มีทั้งหมดอยู่แปดข้ออนุศาสน์ แบ่งเป็นข้อที่เราจะต้องพึงปฏิบัติเรียกว่าเป็นสิ่งที่พระภิกษุบวชมาแล้วต้องปฏิบัติตามมีอยู่สี่ข้อ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราพึงงดเว้นอีกสี่ข้อ เมื่อรวมกันแล้วมีอยู่แปดข้อ เรียกว่าเป็นข้อห้าม เป็นข้อที่ทรงอนุญาตและเป็นข้อห้าม สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติมีอะไรบ้างสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติเมื่อเราบวชมาแล้วจะต้อง ถือนิสัยสี่ เรียกว่านิสัยสี่แปลว่าปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตหรือว่าของพระภิกษุเรา คือหนึ่งต้องเที่ยวบิณฑบาตข้อสองนุ่งห่มผ้าบังสุกุลก็คือผ้าชุดเนี้ย ข้อสามก็อยู่โคนไม้ก็คืออยู่ในที่สงัดไม่พลุกพล่านด้วยหมู่คณะ ข้อสี่ฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าก็คือฉันยารักษาโรค อันนี้เรียกว่าสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตามเรียกว่านิสัยสี่สิ่งที่เราจะพึงงดเว้นเรียกว่าอกรณียกิจแปลว่าสิ่งที่ไม่พึงกระทำมีอยู่สี่ข้อข้อหนึ่งเสพเมถุนข้อสองลักทรัพย์ข้อสามฆ่าสัตว์ข้อสี่พูดอวดบุญพิเศษที่ไม่มีในตน ทั้งสี่อย่างนี้เป็นสิ่งที่เราไม่พึงกระทำเป็นอย่างยิ่ง ต่อไปนี้จะได้บอกอนุศาสน์เป็นภาษาบาลีขอให้พระนวกะพระใหม่ทั้งห้ารูปได้ตั้งใจฟัง นิสยาอาจิคิตปาจตาริจะอกรณียานิอาจิคิตปานิติอิทังอุปสัมปทายาปัจฉิมกิจจังภควตาวุตังตันธานิวยาเตอุปชาเยนะสตาตถาจิคเนนะอนุสาตปังโหติจีวรังนิสยปปจาตถโวยาวจีวังอุสาหกรณิโยติเลกลาโภคุมังกปาสิกังโกสยังกัมพลังสานังมังคัง รุกขมูลเสนาสนังนิสยปปัจจาตถโวยาวจีวังอุสาหกรณิโยติเลกลาโภ
นี่เขามานั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ย ฮะ
แกะ
เขามานั่งทำอะไรกัน
แกะเหรียญ
แกะเหรียญ
เก็บเหรียญได้
โอ้โหไหนดู อู้ ดู
ได้แบงค์เหรอ
ทำไมแกะเหรียญมันไม่ได้แบงค์อะ ฮะ เอ๊ะมันยังไงเนี่ย
เหรียญเหรียญ
เลย ตังเหรียญนี่เอาแลกเป็นแบงค์ได้ใช่ไหม อ้าวเยี่ยมเลย นี่แล้วเตรียมแล้วเตรียมไว้ใส่บาตรผ้าใหม่เท่าไหร่
ก็เตรียม
เตรียมเท่าไหร่
ยังไม่สองพันห้าเขาพักไปต่อ
อื
พี่เบิ้มก็พูดเหมือนเหมือนเหมือนโกหกเลยเนาะอีกคนนึงบอกห้าพันอีกคนนึงบอกสองพันห้า
อืม เนี่ยขนาดอยู่ต่อหน้านะเนี่ยไม่ตรงกันเลยเนี่ย
อยู่ต่อหน้าโบสถ์เลย
<laughs> อยู่หน้าโบสถ์เลยนะเนี่ย
เพิ่งรับศีลห้ามาเองก็พูดปดแล้วนี่
เขาไม่ได้พูดปดคนหนึ่งเขาจะใส่สองพันห้าอีกคนหนึ่งจะใส่ห้าพัน
อะไร
อ่าเขาแยกกันใส่ รวมแล้วเจ็ดพันห้า
เจอ
<laughs> ใช่ไหม
หมดนี่เลยเจ็ดพันห้า
อ่า นี่ก็กำลังหา
นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ก็กำลังหาแบงค์พัน
แบงค์พันอยู่นี่
แบงค์พันใส่บาตร
แล้ว
นี่นี่
ของเจ้าของ
แล้วด้านนี้ล่ะ
เรื่องให้ตังค์
ด้านนี้เราไม่หากับเขามั่งเหรอ
ของเจ้าของไม่รู้อยู่ไหน
อืม
ไม่รู้หนูหยิบไปด้วยหรือเปล่า
บ้าเนี่ยมันอยู่ก็เห็นแล้วมั้งนี่มั้งถืออยู่นี่
อืม นั่นน่ะสิเออ
หาเงินไม่เจอ
ไหนลองทำแบงค์พันให้ดูสิแบงค์พันแบงค์พัน
โอ้ไม่มี แบงค์พันใส่บาทใช่ไหม
เออแบงค์พันใส่บาทนี
ใส่บาทใช่ไหมอ๋อ
่ นี่
เฮ้ยยังไม่หมด
เจอแล้วเนี่ย
อันนี้
กูเห็นมีอีกใบหนึ่ง
โอ้แจงซอกเล็กซอกน้อยเนาะ
จะใส่องค์ไหนในแบงค์พันเนี่ยหืม
โอ้ไม่ได้ใส่หรอกจ้าข้างบนรถ
<laughs> จริงๆนะหน้ากล้องนี่มันต้องพูดให้เวอร์ไว้นะ
เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะเปิดดูใช่ไหม
เอ
เออเตรียมข้างบนรถ
อ อืมอืม นี่แบงค์ยี่สิบก็พันได้นะพัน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 แบงค์พัน
อ๋อ พันไว้ใช่ไหมเออ
อืม
นี่เพราะผมบอกว่าผมจะใส่ห้าพันเนี่ย
เป็นแบงค์พัน
อืมห้าพันเห็นไหม
พันไว้ห้าห้ารอบไง
อ่าพันไว้ห้าพันไว้ห้าม้วน
พันไว้ห้ารอบ
นะครับ
ด้านนี้ก็กำลังค้นใหญ่เลย เอาเท่าไหร่ดีเนาะ ฮะ
เมื่อกี้แลกไปหมื่นนึงจะใส่หมดหรือเปล่าไม่รู้
ใส่ นั่นน่ะสิแลกไว้เป็นหมื่นเลยเหรอ เหรอ พันเดียว อืม อุ้ย
มันร้อนค่ะ
มันร้อนค่ะอืม นี่สงสัยคนนี้จะใส่เยอะ
ยี่สิบบาท
นี่วันนี้วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ต้องแบงค์สีแดงสิ
ค่ะ ค่ะ
อืม อุ้ยหลับแล้ว
จะหลับตั้งแต่คืนแน่นะ
อืม ลืมลืมที่ไหนแล้ว
ทำไมไม่ยอมแก่มาให้
ฮะแก่ได้ที่ไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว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 เออ
อย่าให้
นี่นี่นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่เตรียมไว้ใส่บาตรพระใหม่นะเนี่ย
จ้า
โอ้โหนี่เขาเตรียมใส่บาตรพระใหม่กันเยอะแยะเลยเนี่ย ทำไงตากล้องจะมีตังใส่บาตรมั่งเนี่ย
ในกระเป๋ามันมีเยอะแยะ
<laughs> ยิ้มยิ้ม <laughs> จะให้ยืมใช่ไหม ฮะ <laughs> ที่ยืมนี่จะให้ยืมก่อนใช่ไหม <laughs> ครับเตรียมไว้เยอะไหมครับ ไหนโชว์หน่อยสิ โอ้ยสาธุ
ได้ไทยเอาตอนใส่บาตรได้เด้อ
โอ้ยเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว แบงค์อะไรเนาะวันนี้ ครับ วันนี้วันอาทิตย์แบงค์สีแดงเลยเนาะ เออไหนโชว์หน่อยสิล่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยยกมาโชว์หน่อยนี่สีแดงเลย อ่า วันอาทิตย์สีแดงใส่เสื้อแดงด้วย ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับนี่ <laughs> ฝั่งนี้แบงค์อะไรเนาะ <laughs> อุ้ยฝั่งนี้เล่นของหนักเลย เล่นของหนักเลย
ตกถนน น้ำหนักก็ต้องใส่แต่ทีนี้ใส่ออกจากบทนี้
อุ้ย ยายก้องเตรียมตังไว้ใส่บาตรเท่าไหร่ ฮะ
แม่
อยู่กับแม่ <laughs> แล้วแต่แม่ อ่า
จะสัมภาษณ์อะไรครับ
<laughs> ครับเป็นไง ดีใจกับเขาไหมล่ะวันนี้
อ๋อดีใจมากๆครับมีความปลื้มปิติยินดีมากครับงานนี้ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับ ผมก็รอมานมนานยี่สิบกว่าปีนะครับงานแบบนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้ว
อื
นะครับผมก็ภาคภูมิใจแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณที่แขกผู้ที่มางานทุกๆท่านแหละครับอ่างานนี้ถือว่ามาทำบุญร่วมกัน
ม
นะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลพอสมควร นะครับ คือให้ความร่วมมือทุกฝ่ายงานเกิดเลยลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
อืม
เมื่อคืนถึงแม้ว่าจะฉลองกันหนัก ก็แขกผู้มีเกียรติก็ยังไม่ท้อถอยครับลุกแต่ดื่นเดินแต่เช้ามาเหมือนเดิมนะครับนะฮะ
ครับ ยังอบอุ่นเหมือนเดิม
ยังอบอุ่นเหมือนเดิมครับก็พรุ่งนี้ยังอีกวันหนึ่งนะครับทำบุญตักบาตรเช้าอีกครับก็ขอเชิญแขกทุกๆท่านนะครับ
<laughs> อืม ครับแต่ช่างภาพคงอยู่ด้วยไม่ได้แล้วนะ <laughs> อ่ะพระออกแล้ว
อ่า ครับขอบคุณครับขอบคุณ ทำมีน้ำไหมครับ ใส่บาตรสักองค์ก็ยังดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพระออกมาแล้ว พระออกมาแล้วพระออกมาแล้ว
มีน้ำไหมครับตอนนี้อ๋อใส่บาตรสักองค์ก็ยังดีนะครับ
รองเท้า รองเท้าเตรียมลงมาดิ
เอา
พอรองเท้ารองเท้าเอามาสิ
อ่ารองเท้าเดี๋ยวค่อยใส่
เอารองเท้า พูดรองเท้าไปใส่นอกๆเดินเจ็บตีนมาหรอกเข้ามา
ตักบาตรเสร็จแล้วค่อยใส่ อืม
ไหนอ่ะ โอ้โถ แหม บางหมดเลยผม ไปไปคอยใส่มา บางคนนี่อีกอะ
หลวงพี่เดินหน้ามาเลยครับเดินหน้ามาเลยเว้นช่องให้ผมอยู่ หลวงพี่ช้านิดหลวงพี่ช้านิดครับ พี่ช้าครับช้าครับหลวงพี่เดินหน้ามาเดินหน้ามาครับหลวงพี่เดินหน้ามาเดินให้ห่างกันเลยครับเดินให้ห่างกันเลย ครับหลวงพี่เดินให้ห่างกันเลยครับดูหลวงพี่ช้าไปนิดช้าไปนิดช้าไปนิดครับ ถ่ายไม่เห็นครับ
พี่ท่องเสียงดังดัง
ช้าๆห่างๆนิดนึงห่างๆนิดนึงครับ
พระครูสั่งไว้
พระครูสั่งไว้ว่ายังไงเอ่ย
ต้องสวดดัง
อืม ระวังติดมือออกไปนะครับ
พระอาจารย์จะไปปรากฏที่ไหนกันดี ที่ไปให้ยีล็อก
ครับวันนี้วันอาทิตย์สีแดงๆก็ได้นะครับ
เออของเราเนี่ย
ไม่ใช่นั่นพระ
เอา ใส่หน่อยแกใส่หน่อยนี่ลูกหลานอย่าดิถือเลยค่ะ
หลวงพี่ช้าไว้ครับหลวงพี่ช้าไว้หลวงพี่ช้าไว้หลวงพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
หวานเลยไม่หลาน
ดีดีลูกไปไปแน่นๆลูกยัดลึกๆลึกๆ
อ่ะลูกศิษย์
รองเท้ารองเท้าที่ไหนเออใส่นอกวัดใส่นอกวัด
ถ่ายทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ
คือขึ้นไปด้วยบนรถเป็นไรไม่ต้องพักนะ อะไรที่เป็นความรักก็ดีให้
เป็นไงเจ้าภาพจะถ่ายรูปกันอีกกี่ภาพดีทีนี้เลือกเอานะ ไปถ่ายที่นี่หรือไปถ่ายที่บ้าน
ไอ้คนนี้มนต์เนี่ยถอดหมวกหน่อย นี่ข้างหน้าก็ได้ข้างหน้า
เดี๋ยวมีคอมเฮียนั่งหน้าหน้าได้ไหมเอาเปอร์เซ็นต์เฮียมีเอา
อะ ใครหล่อสุดนั่งข้างหน้า
โอเค
นี่
คนไทย
โอเค
ยูยูยูคนไทยคนไทยไม่เอาแล้วนะ
ยูยูยูข้างหน้าเลย
เขาไปถึง
อุ้ยเดี๋ยวตามดูก่อนใส่แบงค์สีอะไร
อ่าตามดูเลยครับ
อ่ะขออีกรอบหนึ่งได้ไหมถ่ายไม่ทัน ขออีกรอบที่ถ่ายไม่ทัน
เออ
หลวงพี่หลวงพี่ยิ้มเลยพอบอกอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเรารวมญาติ
ครับผมมามามารวมญาติเลยครับผู้ชายมานั่งข้างหน้าครับ ครับนั่งข้างหน้าแถวหนึ่งครับข้างหน้าแถวหนึ่ง นั่งให้เต็มครับข้างหน้าให้เต็มเลย อ้าวมองมาที่กล้องถ่ายรูปเขานะ ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม อ่ะนับด้วยสินับด้วยเร็ว อ้าวเรียบร้อยครับเอาญาติญาติทีนี้ญาติญาติ ครับอันนี้เอาคนสวยๆนั่งหน้านะใครสวยๆนั่งข้างหน้าเลยโอ้ย ตากล้องรีบไปนั่งเลย <laughs> อ่ะคนสวยสุดนั่งหน้าครับ เอาละไหนก็กล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปไปนั่งหมดเลยพอบอกว่าสวยๆนั่งข้างหน้าหนีไปหมดเลย
ถ่ายถ่ายนี่ถ่ายถ่ายนี่
ไหน
ถ่าย
หาหานาคเหรอ เอาใครใครทีนี้ใคร ทีนี้ใคร
อ่าใครจะถ่ายร่วมเข้ามา
เอามามาเข้ามาครับเข้ามา
เข้ามาเข้ามา เข้ามาครับ อันนี้
ครับเรียบร้อยครับ
เอามาทางนี้มาทางหน้าไอ้ไอ้เบิ้มจัดการเนี่ย
ไปถ่ายให้พระกับไอ้
ไปถ่ายใครถ่ายใครถ่ายพระกับป้านะเอาไปเร็ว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  ครับ อืม นี่ถ่ายรูปกับหลาน
แล้วแม่
ครับ
ยายเดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่นี่
อ่ะกับยายกับยาย
ยายมาถ่ายรูปกับพระเลยแล้ว ยายเรียกเรียกพ่อมาถ่ายด้วย
อ่าครับผมโอ้ยนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
ตีคิงตีคิง วิดีโอนี่แหละ
<laughs>
ช่างด้วยช่างไม่ได้ติดเลยอย่างเงี้ย
ครับ
หลวงพี่อย่าไปลมแล้วพี่ติ๋มมาถ่ายเป็นเกียรติหน่อยดิ
อ๋อหน่อยดิ ไอ้ที่ถ่ายไว้จะเอาไปโชว์เด็กเต้น โชว์หน่อย ผมต้องรอๆหน่อยนะ
โอ้โหนี่รอสุดเลยเนี่ย เนี่ยสองคนเนี่ยใครรอกว่าใครเนี่ย
ไม่แน่นะครับไม่แน่ตัดสินใจยากหรอครับ
โอ้มันกินกันยากนะ
ต้องมาถามนักร้อง
โอ้ ต้องถามนักร้อง
นักร้อง
ดีเมื่อคืนใครแจกไปเท่าไหร่
ผมไม่ได้แจกหรอกครับผมรับอย่างเดียว
อ๋อ งั้นแล้วไป อ่ะ ยายก้องเลิกถ่ายแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอาได้สักกี่วันได้ครับเนี่ย
เดี๋ยว
ร้านใหญ่
ได้ไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปให้
อ่าเดี๋ยวไลฟ์แจกไลฟ์แจกเนาะนี่ ใครมา
แจกพี่แจกน้องไปทุกคน
ใช่ใครมาได้ทุกคน นี่วันนี้อัดแผ่นแล้ว
มาจากบ้านอะไรข้างบน เอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวเวลามาส่งไม่ครบนะ
ต้องเขียนไว้นะ อันนี้หนูไม่ได้หนูหนูยืมหนูไม่ได้เขียนอันเนี้ยเพราะว่ามาเอากระลุงไปนี่
ไม่เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อันนี้อันนี้แสดงว่าของเจ้าอื่นเพราะว่าเรายืมมาแค่ใบเดียว